สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน เดินดีที่ 10 บนและหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะตามสูตรเด่นบนนะคะ เป็นเด่นบนเดินดีที่ 10 หน่วย เมื่อวานนี้อาจารย์วางไปแล้ว 2 สูตรด้วยกันสำหรับวันนี้จะวางเพิ่มเติมอีก 2 สูตรนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ10 หน่วยบนเดินดีระยะยาวนะคะ เป็นเวอร์ชั่น 2 FC สามารถเอาตัวเลขไปเทียบนะคะ กับเวอร์ชั่นที่ 1 ให้ได้นะคะ ก็ มันก็มีโอกาสสูตรเดินต่อนะคะ แล้วก็สูตรเข้าสูตรหลุดแบบนี้ก็ลองพิจารณาตัวเลขดูนะคะ อาจารย์จะเริ่มนะคะนำตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ จากเล่ม H2 กับ H3 นะคะ จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 504 ตามจริงสูตรนี้เดินดีระยะประมาณ 34 งวดรวดเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะ ทำตัวเลขมาฝากให้ 20 งวดนะคะ 504 นะคะ สูตรที่ 1 จะมีการบวก 1 แล้วก็บวก 6 สูตรที่ 2 จะเป็นบวก 2 แล้วก็เป็นคู่ตัวแทนแบบนี้ค่ะ ออกมาที่ 504 อาจารย์จะใส่ สีที่มันเข้านะคะ 504 นะ 04 นะท่านผู้ชมเนี่ย 04 นะ มีแนวทางของเลข 5 นะ ของหลักร้อยมาให้ด้วยนะคะ อันไหนเข้าเดี๋ยวอาจารย์จะวงกลมให้แล้วกันเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ แบบ 504 ใส่เป็นสีเหลืองแล้วกัน จะได้เห็นเด่นขึ้นมาว่าแต่ละสูตรนั้นมัน รวมๆกันแล้วมันอาจจะได้ 3 ตัวแบบนี้นะคะ เป็นงวดที่ 1 ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่ 2 017 กับ 683 ออก 503 อันนี้ก็แนวทางถ้าเป็น 10 หน่วยนะคะ ก็จะได้ 03 นี่ค่ะ 03 นะ ต่อมา งวดที่ 3 นะคะ 562 กับ 461 ออกมาที่ 336 อันนี้ได้แนวทางของหลักหน่วยค่ะ ทั้ง2สูตรก็จะ ปกติโดยทั่วไปจะเดินดีที่ 10 หน่วยนะคะก็มีโอกาสมา100ได้เช่นกันแบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นสูตรเด่นก็ถือว่าจะไม่หลุดนะคะคำว่าเด่นก็คือมาได้ทั้ง110และหน่วยเลยนะแต่อันนี้คือเราเน้นนะคะสำหรับเราค้นหาสูตรเพื่อเราจะทำ10 หน่วยแต่บางทีมันก็ไม่ได้10 หน่วยทุกงวดนะคะบางทีมันอาจจะไป100บ้างแต่ก็ถือว่าไม่หลุดนะคะงวดที่ 4 1 2 8 กับ 2 4 9 ออก 0 4 1 แบบนี้ค่ะแม่ถ้าเราเอามาไขว้คู่กันบางทีมันจะมีเบิ้ล22แบบนี้นะคะเบิ้ล2 2 8 2 8 4 8 9อะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้ บางทีก็มีลูกฟุกนะคะ เหมือนเวอร์ชั่น1นะคะของคลิปที่แล้วที่อาจารย์ลงไปให้นั้นก็อาจารย์ก็ไขว้คู่ให้ออกมาที่63ตรงๆเลยนะคะใครได้ชมใน EP ที่แล้วก็ลองเอามาอีก2สูตรนี้ไปเปรียบเทียบดูแล้วก็ดึงไปสัก2สูตรนะคะแล้วก็ไปจับไขว้กันเดี๋ยวท้ายๆคลิปอาจารย์จะลองเปรียบเทียบตัวเลขให้ดูนะคะ งวดที่5 6 7 3ก็4 6 1แล้วเอาออกมาที่8 6 7นะคะ6 7อาจารย์เอานี้6เนาะแล้วก็เอานี้7แบบนี้นะถ้าลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้คู่6 7นะคะ6 7 7 6ใน9ชุดนะถ้าเราไขว้แต่ว่าสูตรนี้เข้า2ตัวอาจารย์จะใส่ให้2ตัวแบบนี้นะคะ ต่อไปเนาะ นะคะมีหลักร้อยอยู่แค่ยังงวดเดียวนะคะอันนี้ก็ไล่ๆมาก็ยังไม่เจอนะหลักร้อยต่อมา6 7 3กับ9 1 6ออก6 0 6นะอันนี้คือแนวทางของหลัก6เลข6นะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันเป็นหลักร้อยด้วยก็ได้นะคะ มันก็มาหลักร้อยด้วยนะเป็นตัวเบิ้ลนะคะ ในที่นี้นะอาจจะเป็นสูตร1หรือสูตร2อาจารย์จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวค่อยเปิดหาดูนะคะว่ามันเข้า3ตัวเหมือนกันหมายถึงว่ามีตัวเลขอยู่3ตัวก็ออก3ตัวเลยนะในสูตรใดสูตรหนึ่งเดี๋ยวค่อยจะดาวให้แล้วกันเนาะยังไม่ทราบว่าเป็นสูตรไหน สูตรที่เข้า3ตัวเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึง สูตรที่9 0อันนี้สูตรที่1นะคะ สูตรที่1นี้เข้า3ตัวเดี๋ยวอาจารย์ติด3ดาวไว้ให้เลยเคยเข้า3ตัว สูตรที่1เนาะ ต่อมานะ งวดที่7นี่ไหม6 7 3นะได้ล็อกเดียวกัน3งวดเลยนี่0 2 7ออก6 6 2นะถ้าไขว้คู่ได้เลยถึงแม้มีเลข7ชนกันก็ไม่มานะคะก็จะเป็น7 7นะเลขตัวที่เราไขว้ก็จะเจอ7 7เจอ6 7เจอ6 2แบบนี้นะแล้วก็จะเป็น70 72 77 30 32 37อะไรทำนองนี้นะคะ นี่6 2 FC บางท่านก็ชอบนะคะสูตรแบบ3ตัวเดินดีแบบนี้ มันยังเป็นแค่3ตัวนะคะเดินดีระยะยาวนะมันไม่ได้อยู่ในพวกเยี่ยมพวกยอดเยี่ยมอันนั้นมันจะเป็น4ตัวนะคะ อันนี้ก็น้อยลงมาตัวหนึ่ง5เนาะก็ได้แค่หลักหน่วยค่ะ อาจารย์หยิบขึ้นไปนิดนึงก่อนเนาะ451กับ572ออก665เนี่ยค่ะ ได้แต่เลข5นะ เลข5อันนี้ถ้าเป็นเบิ้ลใช่ไหม6แล้วมันจะมีหลักร้อยด้วยใช่ไหมถ้าเบิ้ลนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้แค่นี้นะได้แค่หลักหน่วยค่ะ ต่อไปงวดที่9เลย128กับ916ออก962นะ มีเลข9ด้วยเนาะ9แล้วสิ่งที่เราต้องการก็คือคู่ท้ายนะคะ62นี่เลยค่ะ ก็ได้ ผสมผสานกันก็ได้3ตัวนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปงวดที่10นะคะ451กับ794ออกมาที่044เลข4เนาะ ถ้าเป็นไขว้คู่นะมันก็จะเป็นแบบเบิ้ลเหมือนอย่างเงี้ยถ้าเราไขว้ก็จะเจอแบบ77แบบนี้นะคะแต่ตัวเบิ้ลเนี่ยมันไม่มาใช่ไหม77แล้วก็จะมาที่62แบบนี้ค่ะเบิ้ลนะคะก็คือ47 49แล้วก็44นะเบิ้ลก็มีโอกาสมาได้นะต้อง สังเกตเก่งๆนะคะ ต่อไปงวดที่11 128กับ912นี้ถ้าไขว้คู่ก็จะเจอนะคะ211นะคะก็จะเป็น2ตัวนี้แล้วก็1ตัวนี้2 1แบบนี้นะคะก็จะมีทั้ง1 1แล้วก็2 1นะคะ อันนี้มันออกมาที่2 1ก็เราเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะออก2 1นะเห็นไหม แต่ตัวนี้มันเข้าเลข1ด้วยนะ แล้วก็ถือว่าหลักร้อยก็มีด้วยนะเลข2นะคะ แบบนี้ งวดที่แล้วในสูตรแบบนี้อาจารย์ โชคดีนะคะที่ว่าเลือกไปที่คู่ที่มันได้63ด้วยนะคะก็เนื่องจากว่าเราชอบแนวทางของหลัก10ที่เป็นเลข6แล้วหลักหน่วยที่เป็นเลข3สำหรับงวดนี้เราตามสูตรเก่าอยู่นะมันก็ไม่มีเลขที่เราชอบเท่าไหร่อาจารย์ก็เลยวางตัวนี้เพิ่มเติมให้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะใช้คู่ไหนกับคู่ไหนดีนะคะเรามีด้วยกันถึง4สูตรแต่เราต้องการแค่2สูตรที่มันเข้า10กับหน่วยแบบนี้นะคะ451กับ461แบบนี้เราก็มี8 4 3อันนี้ก็ได้ที่หลัก10แล้วที่เป็นเลข4นะ นี่ค่ะถือว่ายังไม่หลุดนะคะยังไม่หลุดทั้ง2สูตร ต่อไปงวดที่13 340กับ461นะออก863ใช่ไหมท่านผู้ชม863 63 นี่ เลข8ไม่มีนะคะทั้งสองงวดนี้เลย แต่อันนี้ได้คู่63นะ คู่63 863แล้วงวดที่ผ่านมาก็563เห็นไหมคะมันมาแล้วมันมาอีกได้นะคะตัว63เนี่ยเห็นไหม ต่อไป895กับ027ออก209 2นะมีเลข2ด้วยเนาะนี้2แล้วก็เราต้องการ0อยู่นี่นะแล้วก็9อยู่นี่นี่ค่ะเวลาเราไขว้คู่จะเป็น9ชุด แล้วก็แนวทางของหลักร้อยก็อยู่ในสูตรนี้ด้วยนะ อันนี้เราขอแบบแค่เลขท้าย2ตัวเอาให้ถูกก่อนนะคะส่วนหลักร้อยนั้นเมื่องวดที่แล้วมี FC บางท่านเอาตั้งแต่1ถึง0เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มาใส่กับ63ถูก3ตัวตรงๆนะฟื้นคืนชีพเลยนะคะท่านผู้ชม916นะอันนี้ก็ มีเลข9เนาะเป็นตัวชนนะ ออกมาที่779 916กับ906นะอันนี้ก็ได้แค่แนวทางของหลักหน่วยไปนะคะถ้าคู่นี้ มันอยู่ที่การชอบของแต่ละคนนะว่าเรามีหลักสิบหรือหลักหน่วยในใจหรือยังถ้าเรามีแล้วเราก็สามารถเลือกอีกสูตรหนึ่งนะคะ มาวางคู่กันแล้วก็จับไขว้คู่ให้ได้9ชุดแล้วก็เอาแต้มไปคัดก็ได้นะคะเมื่อที่16 017กับ350ออกมาที่700นะคะ700เราต้องการนะอันนี้ไขว้คู่เจอเลยนะคะ00จะเป็น03 05แล้วก็00 03 05 00 13 15 10และ73 75 70ก็จะได้10หน่วยเลยนะคะ ตามไปนะคะเป็นงวดที่17นะคะที่อาจารย์ทำให้เป็นตัวอย่างนี้ก็คือ017กับ794ออก377อันนี้ไขว้คู่ก็จะเจอ77เลยนะคะ ไขว้กันแบบ9ชุดนะ ก็คือว่ามันไม่มีใครทราบนะคะว่ามันจะออกอะไรมันอยู่ที่ใจของเราว่าเราอยากได้สูตรไหนก็สูตรไหนไปไขว้กัน ก็มีโอกาสนะคะคน มีโชคมีดวงก็อาจจะถูกได้นะประมาณแบบนี้ สูตรมีความน่าเชื่อถือเนี่ยดูทีละงวดนะคะท่านผู้ชม128กับ794ออก894อ่ะเนี่ยเห็นไหมมี8มี9มี4เลยแต่ว่าถ้าไขว้คู่กันมันจะไม่เจอนะมันจะเจอคู่84นะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะมี84 94แล้วอาจจะเป็น74เราจะใช้ยอดเยี่ยมนะคะ มาช่วยในการที่เราคำนวณในแนวทางที่ได้เลข4สวยๆก็จะมี94 84แล้วก็74แบบนี้นะ เราต้องมีสูตรอื่นๆช่วยด้วยนะคะท่านผู้ชม ไม่งั้นมันก็จะทำให้เรา ไม่ได้ตัวเลขที่เราต้องการนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะหลุดมาหลักร้อยงวดแรกเลยที่เป็นเลข8นี่นะ มาอยู่ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เลข8นะ นี่แต่ถ้าถามว่าสูตรเป็นเด่น3ตัวบนก็ถือว่ายังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมยังเข้าอยู่ แล้วก็ตามไปดูต่อเลยนะคะพอหลุดนะดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้หลุดนะแต่ฝั่งนี้เข้า2ตัวเลย94ใช่ไหมเห็นไหมพอหลุดจากหลัก10หน่วยไปอยู่หลักร้อยกลับมาเข้าอยู่ที่หลัก10เหมือนเดิมก็คือเลข6นี่นะคะ ไม่แน่นะ นี่6นะอาจารย์ใส่ไว้ก่อนส่วนฝั่งนี้นะคะจากที่เข้า2ตัวเห็นไหม งวดนี้หลุดมาอยู่ที่หลักร้อย โชคดีนะที่อาจารย์ไม่ได้ใช้2สูตรนี้วางให้ FC ในงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ววางให้ไปคู่ที่ไปได้63เลยเนาะ63ตรงๆเลยค่ะอันนี้ยังกลับมาเข้านะแต่เนี้ยอันนี้หนีไปหลักร้อยนะคะนี่เลข5ยังเข้าอยู่แล้วแต่ไปอยู่ที่หลักร้อยแต่อาจารย์ขอใส่สีว่ามันเข้าแล้วกันเลข5นะคะเพื่อมันจะไม่ได้ขัดตากันแบบนี้นะคะ ก็ เป็นเราก็ได้แนวทางของ10แต่ว่าอันเนี้ยหนีมาที่หลักร้อยแต่ถามว่าสูตรหลุดจากหลัก110หน่วยไหมก็ยังไม่หลุดนะคะ ถ้าไม่หลุดนะอาจจะกลับเข้ามาอยู่ใน10หน่วยเหมือนเดิมก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเลขก็สวยด้วยนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์สไลด์ขึ้นไปให้ชมเลยนะคะ906นะคะได้ล็อกเดียวกันกับครั้งที่แล้วเลย6ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วสำหรับงวดนี้เราก็ทำได้ตัวอะไรคะตัว เลขวิ่งนะคะแบบร้อยมาลัยใช่ไหมได้ที่เลข6นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งเลขเด่นนะคะก็จะมีเลข6ตัวเดียวก็มีนะคะส่วนหลัก10งวดนี้เราได้ที่เลข9นะคะท่านผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะคะอาจจะกลับมาเดินเหมือนตัวนี้6กลับมาเข้าแล้วอันนี้เนี่ยเลข9ค่ะท่านผู้ชมแล้วส่วน572นี่นะเราก็ได้ตัวหลักหน่วยที่เป็นเลข5เอาอาจจะกลับมาเข้าของสูตรนี้ก็ได้เนาะ ก็จะเป็น9 5 0 5แล้วก็6 5นะคะ ถ้าสูตรเข้าสูตรหลุดอะไรยังไงก็แถมเลข7ไปให้อีก1ตัวเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้อาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้หรืออะไรถ้าเราอยากจับ2ตัวถูกเราก็ขอให้ใช้ที่ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็น7 8 9เนาะน่าสนใจที่7 8 9สำหรับงวดนี้นะคะวางไว้ในแนวทางของหลัก10ไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดสูตรนี้มันเดินเดี๋ยวอาจารย์จะจับชุดนี้ไว้ให้ อยู่ที่ดวงคนละอันนี้ใครจะใช้สูตรไหนนะคะอันนี้อาจารย์จะเขียนนะ906กันนะยกขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม906ขอตรงนี้แล้วกันเนาะ9 0แล้วก็6ใช่ไหม เราจะมาจับมาเวิร์กช็อปแล้วก็จับคู่กันกับ5 7 2นะคะ จับเลยนะ ก็คือเขียนใกล้ๆกันนี่แหละ9 5 9 7 9 2 0 5 0 7 0 2 6 5 6 7 6 2 เดี๋ยวไหนได้แต้มอาจารย์จะ วงกลมใส่สีส้มๆให้อันไหนไม่ได้ก็จะใส่สีเหลืองนะคะ ถ้าแต้มหลุดมันก็มาได้แต่อาจารย์ก็ยังเชื่อในแนวทางแต้มนะเพื่อให้เรา เสี่ยงได้น้อยตัวใครจะใช้สูตรนี้ ยกไปทั้ง9ชุดนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรเนาะ อยู่ที่ทุนทรัพย์นะคะ ถ้าเขาเรียกทุนน้อยก็ต้องเลือกนะคะท่านผู้ชม95เป็น14นะ ตัวนี้เลยเนาะได้นะได้แต้ม4 97นะคะเป็น16 97เป็น16นะก็แล้วแต่เนาะ มีแต้มอยู่นะ92เป็น11ตัวนี้ตัวดังล่างเลยเนาะอาจารย์คิดว่าไม่น่ามานะแล้วคนชอบก็เรียกก็เสี่ยงได้นะคะ05 05แต้ม5ใครชอบแนวทางเลข0เลข0มันเป็นดับล่างเนาะบนมันน่าจะเป็นเลข3ได้อยู่ใครชอบเลข05 07ไม่มีนะคะ07แล้วก็02ได้หลายตัวเนาะ แต่เราก็หมายตาไว้เนี่ยชุดเดียวนะคะ แล้วก็65เป็น11ได้หมดเลยเนาะ67เป็น13 62แต้ม8ตัดช่วยไปได้2ชุดนะ หมดนี่เลยนะ ใครชอบแนวทางหลักหน่วยที่เป็นเลข5ก็สนใจแถวนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลย แถวนี้เลยนะคะโดยเฉพาะตัวนี้เนาะ หลักสิบที่อยู่ในแนวทางของเลข9นะคะที่มันเคยออกมาก็จะที่ผ่านๆมาก็จะมี90นะคะออกไปแล้ว93นะคะออกไปแล้ว90 93แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น94นะคะท่านผู้ชมที่แนวทางของหลักสิบที่เป็นเลข9นะคะแต่ว่าตัว95ถ้าย้อนไปทั้งหมดประมาณสัก26งวดที่ผ่านมา26งวดนะคะจะไม่มี95คู่95อาจจะมางวดนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม94ก็ออกไปแล้วนะเหลือ95ถ้าใครไม่ชอบเลข9อาจจะเป็นเลข0หรือว่าเป็นเลข6อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยอันที่อาจารย์ใส่สีให้นี่คือได้หมดเลยนะคะ ได้แต้มนะอันที่ไม่ได้ตัดออกไป แต่ว่าถ้าเราเอาตามปักหลักมันก็จะเป็นชุด95ในชุดนี้ชุดเดียวนะคะ เอาหาหลักร้อยสวยๆมาใส่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราเอายกตัวนี้ไปเปรียบเทียบนะคะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้อาจารย์สอนไปนะขอเวลานิดนึงนะ2นาทีนะคะอาจารย์จะเปิดมาที่เวอร์ชั่น1นะคะท่านผู้ชมนี้เวอร์ชั่น2นะถ้าเป็นของเวอร์ชั่น1ตรงนี้เลยเนาะ ในแนวทางของระยะยาวเช่นกันนะคะท่านผู้ชมมันก็ได้เลขแล้วอาจารย์ติดค้างไว้ก็คือตรงนี้นะคะก็คือตัวนี้แหละอาจารย์เอามาให้แล้ว572นี่นะมาเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมมันก็จะมีตัวหนึ่งก็คือ813อาจารย์คิด 2-3 รอบเลยนะคะว่าถูกต้องนะคะตรงนี้813นะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือ495และอีกนี้ก็905แล้วก็572เดี๋ยวถ้าเราเอามาเขียนใกล้ๆกันนะเอามาเขียนใกล้ๆกันก็จะมี9เอานี่ยกมาเนาะ813อีกสูตรหนึ่งเขียนใกล้ๆกันไว้แล้วเราเอามาจับกับ495นี่ค่ะลองเช็คดูนะครั้งที่แล้วอาจารย์ให้ไปอันนี้ที่ได้แต้มนะ85กับ15ใช่ไหมและอันนี้ก็มี9505 65นะคะท่านผู้ชมมันไม่ชนกันเห็นไหมแนวทางของถ้าเราชอบเลข5นะชอบเลข5อาจารย์ก็ว่าคู่นี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชมของตัวนี้เนาะและอันนี้ก็มี95แล้วบางสูตรนะคะอย่างเช่นว่าสูตรไหนล่ะที่อาจารย์บอกเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงนี้นะเดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนตรงนี้นะท่านผู้ชมอาจารย์คำนวณมาได้ที่8 8 9 5ออก5 9 8เห็นไหมมันมาได้3ตัวเลย8 9 5ออก5 9 8เนี่ยฮะเห็นไหมบางที่มันอาจจะมา3ตัวก็ตรงนี้เนาะมี3ตัวเลยที่เราชอบ4 9 5ก็อาจจะมา3ตัวก็อาจจะเป็นได้นะคะท่านผู้ชม4 9 5นะตัวนี้เลยของสูตรเวอร์ชั่นแรกที่เราเรียนกันนะเมื่อวานนี้เนาะอาจารย์สอนไปแล้วนะตรงนี้ลองไปหาดูนะก็คือตรงนี้แหละไปดูเวลาอธิบายอ่ะอาจารย์อธิบายว่ายังไงบ้างนะคะเนี่ย4 9 5นี่มี9มี5อันนี้8 1 3อ่ะอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดถ้ามันเข้าโผมันพลิกใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวเนี้ยที่เราจะกันไว้นะอาจจะไม่ได้เดินทุกสูตรอาจจะเป็น75 85หรือว่า95ก็ได้นะคะอันนี้ถ้าจะชอบก็เลข8นะเนาะถ้าเรายืน5มันก็ได้2สูตรแล้วนะตัวนี้เหลืออันเนี้ยแหละมันไม่มีตัวชนเลยนะคะโอ้ถ้ามีตัวชนโคมเดียวเนาะท่านผู้ชมกดหนักได้เลยนะสำหรับงวดนี้เห็นไหมมันบางทีมันก็ทำให้เราแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็เราก็รู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะต้องคิดเสมอว่าสูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะอย่ามั่นใจอะไรมากเกินไปนะคะท่านผู้ชมต้องมีกันไว้บ้างนะคะเราทำ10หน่วยนะคะเดินดีๆบางครั้งมันก็หนีไป100อะไรอย่างนี้ค่ะถ้าอันนี้เป็น ถ้าอันนี้เป็น 9 5 ใช่ไหม อันนี้ถ้าเกิดมันไม่หลุดมันหนีไป100อาจจะเป็นอะไร8 9 5 1 9 5 หรือว่า3 9 5 ใช่ไหมคะตัวที่เป็นเลข 4 ที่เราชอบอยู่ก็อาจจะเข้าอาจจะหลุดนะเราต้องคิดข้อนี้ด้วยลองเอา4สูตรนะ4ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมที่มันชอบเดินที่ 10 หน่วยนะคะแล้วก็มีบางครั้งก็หนีไป100นะ หนีไป100ก็มีนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะคะที่ทำให้ดูเมื่อกี้นี่แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ที่10หน่วยเหมือนเดิมอย่างงวดที่18นี่ใช่ไหมเนี่ย มันหนีไป100 8 9 4แล้วมันกลับมา63ใช่ไหม แล้วงวดนี้จะเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนกันจากเข้า10หน่วยเลย2ตัวเลยก็หนีไป100อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมบางทีมันก็อยู่ที่ดวงของคนด้วยเนาะ ลองดูนะ อาจารย์ก็ทำมาให้เต็มที่เลยเนาะ จะใกล้เวลาที่เราจะสรุปกันแล้วนะแต่ว่ายังมีเวลาอีกตั้งหลายวันนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะเพิ่งเป็นวันศุกร์เองเนาะเดี๋ยวจะเป็นวันเสาร์อีกวันอาทิตย์อีกนะ วันจันทร์อีกอังคารค่อยออกนะคะเพราะว่าเดือนนี้มีถึง31วันเนาะเราต้องทำไปถึง31วันนู่นเนาะ ก่อนออกสัก2วันนะคะอาจารย์ถึงจะสรุปโค้งสุดท้ายให้อาจจะเป็นแนวทางของวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะแต่ยังไม่ทราบวันไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอสำหรับ ตรงนี้ให้นะ ค่อยๆลดไปทีละเล็กน้อย บนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ ที่น่าสนใจนะอาจารย์ก็วางให้3ตัวมันก็จะดูง่ายนะคะแล้วเราลองเอาไปเทียบกับ789นะคะซึ่งยอดเยี่ยมนะคะกับเยี่ยมเนี่ยชนกัน แล้วก็มีกำลังวันใช่ไหมงวดนี้ก็จะเป็น305นะคะท่านผู้ชม305แต่ว่าช่วงหลังมามันก็หลุดบ่อยนะ แล้วก็จะเป็นเลขติดบนนะคะซึ่งมี5937ใช่ไหมเลขติดบนก็จะมีแนวทางของเลข9นะที่สวยอยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลขวิ่งเงินล้านนะคะ1960นะก็มีเลข9นะคะท่านผู้ชม วันนี้อาจจะเป็นการ วิ่งที่เลข9ก็เป็นได้นะคะให้อาจารย์ก็ชอบเลข9นะถ้าโค้งสุดท้ายก็อาจจะให้วิ่งที่9นะคะท่านผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ